ทูตไทยแฉกลางเวที UN เปิดไทม์ไลน์กัมพูชารุกรานละเมิดกฎหมายสากลจี้หยุดบิดเบือนข่าว จากสมรภูมิชายแดนสู่สมรภูมิในห้องประชุมที่ทรงเกียรติที่สุดในโลกครับ เมื่อเอกอัครราชทูตไทยได้ลุกขึ้นกล่าวถ้อยแถลงที่คมคายและทรงพลัง กลางที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ UNSC เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดให้โลกได้รับรู้ พร้อมเปิดหลักฐานและไทม์ไลน์ที่บ่งชี้ว่าไทยเป็นฝ่ายถูกกระทำมาโดยตลอด ในเวทีการทูตระดับสูงสุดอย่างคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินายเชิดชาย ใช้ไววิทย์ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ได้สร้างความประทับใจและเรียกเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม ด้วยการกล่าวถ้อยแถลงที่เต็มไปด้วยความรู้สึก แต่หนักแน่นด้วยข้อเท็จจริง เพื่อตอบโต้การรุกรานของกัมพูชา และชี้แจงสถานการณ์ให้ประชาคมโลกได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ท่านทูตเชิดชายได้เริ่มต้นด้วยการแสดงความเสียใจอย่างสุกซึ้งต่อเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่คุกคามอธิปไตยของไทย แต่ยังฆ่าชีวิตพลเรือนผู้บริสุทธิ์ โดยย้ำว่าไทยเป็นประเทศที่รักและมุ่งมั่นในสันติภาพมาโดยตลอด พร้อมทั้งสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ฉันเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอมา จากนั้นท่านทูตได้เริ่มฉายภาพไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ให้ที่ประชุมเห็นอย่างชัดเจน เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่ฝ่ายไทยถูกยั่วยุก่อนโดยกองกำลังกัมพูชา ตามมาด้วยการวางทุ่นระเบิดซึ่งละเมิดอนุสัญญาออตตาวาจนทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัส สถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นในวันที่ 24 กรกฎาคม เมื่อกองกำลังกัมพูชาได้เปิดฉากยิงปืนใหญ่และอาวุธหักเข้าใส่ฐานที่มั่นของไทยในจังหวัดสุรินทร์และที่เลวร้ายที่สุดคือการจงใจโจมตีเป้าหมายพลเรือนใน 4 จังหวัดชายแดน ทั้งบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานี การโจมตีดังกล่าวส่งผลให้โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ อย่างโรงพยาบาลและโรงเรียนได้รับความเสียหาย มีผู้เสียชีวิต 14 ราย บาดเจ็บ 13 ราย และประชาชนกว่า 130,000 คนต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่น ท่านทูตเชิดชายได้ประณามการกระทำของกัมพูชาว่า เป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง ทั้งอนุสัญญาเจนีวาและกฎบัตรสหประชาชาติ พร้อมทั้งยืนยันว่าแม้ไทยจะยึดมั่นในสันติวิธี แต่การตอบโต้ที่เกิดขึ้นเป็นการใช้สิทธิป้องกันตนเอง ตามที่ระบุไว้ในมาตรา 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติ นอกจากนี้ยังได้เปิดเผยให้เห็นถึงความพยายามของไทย ในการใช้กลไกเจรจาทวิภาคีมาโดยตลอด แต่กลับถูกฝ่ายกัมพูชาบ่อนทำลายความพยายามเหล่านั้น และที่สำคัญท่านทูตยังได้ใช้เวทีนี้ ชี้แจงประเด็นข่าวปลอมที่กัมพูชาสร้างขึ้น โดยยืนยันว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับปราสาทพระวิหาร ไม่ได้เกิดจากฝีมือของไทย แต่มาจากกระสุนของทหารกัมพูชาเอง ก่อนจะปิดท้ายด้วยการเรียกร้องให้กัมพูชายุติการกระทำอันเป็นปรปักษ์ทั้งหมด และกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาด้วยความจริงใจ ถ้อยแถลงครั้งนี้ถือเป็นการเดินเกมการทูตที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามของไทย เป็นการเปลี่ยนจากการตั้งรับในสมรภูมิรบ มาเป็นการรุกกลับในเวทีโลกด้วยข้อมูลและหลักฐาน การใช้ภาษาที่ทรงพลัง แต่เปี่ยมด้วยหลักการทำให้ไทยสามารถสร้างความชอบธรรมและภาพลักษณ์ของประเทศที่รักสันติภาพ แต่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตนเอง การชี้แจงไทม์ไลน์อย่างละเอียดและการอ้างอิงข้อกฎหมายระหว่างประเทศอย่างแม่นยำ เป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าการกระทำของกัมพูชานั้น ไร้ซึ่งความชอบธรรม และเป็นการแก้เกมข่าวปลอมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ต้องจับตาคือปฏิกิริยาของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ และประเทศสมาชิกหลังจากนี้ ถ้อยแถลงของไทยจะนำไปสู่การออกแถลงการประณามหรือมาตรการกดดันกัมพูชาหรือไม่ และกัมพูชาจะตอบโต้ทางการทูตกลับมาอย่างไร เวทีโลกได้เปิดฉากขึ้นแล้ว และการต่อสู้ด้วยข้อมูลข่าวสารและความจริงจากนี้ไป จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และความมีเสถียรภาพในภูมิภาคอย่างแท้จริงครับ